ข้อ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ในอดีตกาลพระเจ้ากรุงพาราณสีได้มีพระราชโอรสเจ็ดพระองค์ บรรดาพระราชโอรสเจ็ดพระองค์นั้น พระราชกุมารพระนามว่าประทุม ซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระกุมารทั้งหมด เป็นพระโพธิสัตว์พระราชาทรงแคลงพระหฤทัยในพระโอรสเหล่านั้นว่า โอรสเหล่านี้พึงฆ่าเราแล้วชิงเอาแม้ซึ่งราชสมบัติจึงตรัสว่า พ่อทั้งหลายพวกเจ้าอย่าอยู่ในพระนครนี้เลย จงไปในที่อื่นโดยการล่วงไปแห่งเรา จึงมารับเอาราชสมบัติเถิด พระราชโอรสเหล่านั้นหลีกไปกับด้วยประชาบดีของตนของตนเมื่อไม่ได้พระกยาหารและน้ำในที่กันดารแห่งหนึ่งในระหว่างทาง จึงฆ่าภริยาของพระราชโอรสองค์เล็กที่สุดแล้วแบ่งเป็นสิบสามส่วนพากันเสวยแล้ว ส่วนพระโพธิสัตว์ได้เหลือเนื้อไว้ส่วนหนึ่งในสองส่วนที่ตนและภริยาได้แล้ว เสวยแต่ส่วนเดียวเท่านั้นกับด้วยภริยา พระราชกุมารเหล่านั้นได้ฆ่าหญิงหกคนเสวยในหกวันโดยในนี้ แม้พระโพธิสัตว์ก็เหลือเนื้อไว้วันละส่วนวันละส่วนทุกๆวัน ในวันที่เจ็ดส่วนของพระโพธิสัตว์นั้นได้เหลือหกส่วนแล้วด้วยประการฉนี้ พระโพธิสัตว์นั้นได้ให้เนื้อหกส่วนแก่พระราชกุมารเหล่านั้นผู้ใคร่จะฆ่าภริยาของตนแล้วจึงตรัสว่า พ่อทั้งหลายวันนี้จงเคี้ยวกินส่วนเหล่านี้ พรุ่งนี้เราทั้งหลายจักรู้ ในเวลาพระราชกุมารเหล่านั้นหลับ จึงพาภริยาหนีไป ได้แบกภริยาผู้ไม่อาจจะเดินไปได้ด้วยพระอังสา ได้ออกจากที่กันดารในเวลาอรุณขึ้น เมื่อภริยากล่าวว่านายดิฉันกระหาย เมื่อไม่ได้น้ำจึงฟันพระชานุเบื้องขวาด้วยพระขันแล้วให้ภริยาดื่มโลหิต ผัวเมียทั้งสองนั้นถึงมหาคงคาโดยลำดับ สร้างบรรณศาลาอยู่ที่คุ้งแห่งแม่น้ำคงคาแล้ว ในการนั้นมนุษย์ทั้งหลายจับโจรผู้ประพฤติผิดต่อพระราชาคนหนึ่ง ตัดมือเท้าหูและจมูกแล้ว เอาใส่ในเรือโกลนลำหนึ่ง ลอยไปในแม่น้ำคงคา บุรุษด้วนทำเสียงครวญครางถึงที่นั้นแล้ว พระโพธิสัตว์ได้ยินเสียงนั้น จึงยกบุรุษนั้นขึ้น ด้วยความกรุณาพาไปสู่บรรณศาลา ได้ทำการรักษาแผลด้วยการชำระด้วยน้ำฝาดและทายาเป็นต้น ฝ่ายภริยาของพระโพธิสัตว์นั้น รังเกียจบุรุษด้วนจึงเดินถมน้ำลายไป พระโพธิสัตว์ให้บุรุษด้วนกับภริยาพักอยู่ในอาสมแล้ว ตนเองก็นำผลาผลมาเลี้ยงดู ภริยานั้นมีจิตปฏิพัทธ์ในบุรุษด้วน ประพฤติผิดกับด้วยบุรุษด้วนนั้น ปรารถนาจะฆ่าพระโพธิสัตว์ด้วยอุบายจึงกล่าวว่านายดิฉันเมื่อนั่งบนบ่าของพระองค์ออกจากทางกันดารเห็นภูเขาลูกหนึ่งจึงบวงสรวงว่า ข้าแต่เจ้าแม่เทพบรรพตถ้าว่าดิฉันกับสามีไม่มีอันตรายจะได้ชีวิตไซดิฉันจะทำพลีกรรมแก่เจ้าแม่ บัดนี้ดิฉันจะทำพลีกรรมแก่เทพดานั้น ดังนี้แล้ว พาพระโพธิสัตว์ไปในที่นั้นกล่าวว่า นายท่านเท่านั้นเป็นอุตตมเทพดิฉันทำประทักษิณไหว้ท่านก่อนแล้วจากทำพลีกรรมแก่เทพดาภายหลังให้พระโพธิสัตว์ยืนบ่ายพระพักไปทางเหวบูชาแล้วด้วยดอกไม้ทั้งหลายยืนอยู่เบื้องพระปฤษฎางค์เป็นเหมือนต้องการไหว้ประหารที่พระปฤษฎางค์ผลักพระโพธิสัตว์ให้ตกลงในเหวแล้วกลับไปยังที่พักของบุรุษด้วนฝ่ายพระโพธิสัตว์เมื่อตกลงไปได้ตกลงที่พุ่มไม้ไม่มีหนามพุ่มหนึ่งบนยอดต้นมะเดื่อเมื่อไม่อาจจะไปในที่อื่นได้จึงเสวยผลมะเดื่ออยู่ที่ข้าคบยังมีพญาเหี้ยตัวหนึ่งมีสรีระใหญ่เคยขึ้นจากเชิงบรรพตมากินผลของต้นไม้นั้นพญาเหี้ยนั้นขึ้นมาเพื่อจะกินผลไม้เห็นพระโพธิสัตว์แล้วถึงความวิสาสะกับด้วยพระโพธิสัตว์นั้นถามถึงเหตุที่พระโพธิสัตว์นั้นมาในที่นั้นทราบเรื่องนั้นแล้วจึงให้พระโพธิสัตว์นั้นนั่งบนหลังของตนพาขึ้นจากเหวออกจากป่าพักไว้ในทางใหญ่แล้วก็เข้าไปสู่ป่าตามเดิมพระโพธิสัตว์ไปสู่ปัจจันตคามพักอยู่ในที่นั้นโดยการล่วงไปแห่งพระราชบิดาทรงรับราชสมบัติเป็นพระราชาพระนามว่าประทุมรับสั่งให้สร้างโรงทานหกแห่งได้ทรงสละทรัพย์ให้ทานวันละหกแสนทุกๆวันฝ่ายหญิงชั่วนั้นแบกบุรุษด้วนนั้นขึ้นบ่าออกจากป่าเที่ยวขอทานไปในถิ่นมนุษย์เลี้ยงบุรุษด้วนนั้นอยู่ถูกมนุษย์ทั้งหลายถามว่าบุรุษนี้เป็นอะไรของแม่จึงกล่าวว่าดิฉันเป็นลูกสาวของลุงของเขาเขาเป็นลูกอาของดิฉันญาติทั้งหลายได้ยกดิฉันให้แก่เขานี่เลยดิฉันนั้นเลี้ยงสามีของตนแม้พูดถึงโทษที่ควรฆ่าจึงได้เที่ยวขอทานเลี้ยงดูอยู่มนุษย์ทั้งหลายสำคัญว่าหญิงนี้เป็นผู้บำเพ็ญบดีวัดวงเล็บวัดในสามีจึงให้ยาคูและพัดมากกว่าแล้วและให้กระเช้าหวายอย่างแข็งแรงด้วยบอกว่าแม่จงให้สามีของแม่นั่งในกระเช้านี้ไปเถิดฝ่ายหญิงชั่วนั้นทำอย่างนั้นเที่ยวไปอยู่เมื่อถึงเมืองพาราณสีเที่ยวบริโภคอยู่ในโรงทานทั้งหลายพระโพธิสัตว์พระราชทานทานวัตถุแก่ยาจกแปดคนบ้างสิบคนบ้างในโรงทานด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เมื่อเสด็จกลับได้ทอดพระเนตรเห็นหญิงนั้นในทางเสด็จจึงตรัสถามว่านั่นอะไรราชบุรุษกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพหญิงผู้บำเพ็ญบดีวัดคนหนึ่งท้าวเธอรับสั่งให้เรียกหญิงนั้นมาแล้วทรงจำได้จึงให้นำชายด้วนออกจากกระเช้าและตรัสถามหญิงนั้นได้กราบทูลโดยในก่อนนั้นแลพระราชาตรัสว่าเจ้าไม่ใช่หรือเป็นภรรยาของพระปทุมกุมารซึ่งเป็นธิดาของพระราชาองค์โน้นมีชื่อโน้นดื่มโลหิตในเข่าของเราแล้วมีจิตปฏิพัทธ์ในชายด้วนคนนี้ผลักเราให้ตกลงไปในเหวบัดนี้เจ้านั้นถือเอาความตายไว้ที่หน้าผากเข้าใจเราว่าตายแล้วจึงได้มาดังนี้แล้วจึงรับสั่งบังคับพวกอมาตย์ว่าพวกท่านจงเอาสากทุบชายด้วนนี้ให้ตายจงตัดหูและจมูกของหญิงชั่วนี้พระโพธิสัตว์นั้นไม่อาจอดกลั้นความโกรธไว้ได้จึงทรงบังคับการลงอาญาแก่ชนทั้งสองนั้นอย่างนั้นก็จริงถึงกระนั้นก็หาได้รับสั่งให้กระทำอย่างนั้นไม่พระราชาทรงทำความโกรธให้เบาบางลงแล้ว รับสั่งให้ผูกอย่างมั่นคงจนหญิงชั่วนั้นไม่อาจจะปลงกระเช้าลงจากศีรษะได้แล้วรับสั่งให้ใส่บุรุษด้วนลงในกระเช้านั้นให้เนรเทศเสียจากแคว้นของพระองค์เรื่องพระเจ้าปทุมมาในอรรถกถาจุลปทุมชาดกในปัญจมวรรคทุกกนิบาต